ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอร์ตแคสต์ของ NoteNaoki วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ จี พี เอส แห่งความสำเร็จ คำนวณเส้นทางใหม่เมื่อแผนที่เปลี่ยนไปสำหรับนักวางแผนผู้ประกอบการ และทุกคนที่มักจะรู้สึกหงุดหงิดหรือท้อแท้เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ครับ เรามาเริ่มกันเลย คุณเคยใช้ จี พี เอส นำทางไหมครับ เราตั้งจุดหมายปลายทางไว้อย่างชัดเจน จี พี เอส ก็คำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดให้ แต่แล้วระหว่างทางเรากลับเจอรถติดหนัก หรือถนนปิดซ่อม จี พี เอส ทำอย่างไรครับ มันไม่เคยหงุดหงิดหรือต่อว่าเรา มันแค่พูดอย่างใจเย็นว่ากำลังคำนวณเส้นทางใหม่ ชีวิตและการทำงานก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีปรับแผนได้เร็วไม่ยึดติดด้วย Mindset แบบ จี พี เอส กันครับ มีสองเคล็ดลับง่ายๆในการติดตั้ง จี พี เอส ในใจของคุณครับ เคล็ดลับแรก แยกเป้าหมายออกจากแผนการ จงรักษาเป้าหมายของคุณครับ แต่อย่าหลงรักแผนการของคุณ แผนการเป็นเพียงสมมุติฐานแลกเกี่ยวกับเส้นทางที่ดีที่สุดณเวลานั้น แต่เป้าหมายคือจุดหมายปลายทางที่แท้จริง เมื่อมีอุปสรรคเกิดขึ้น อย่าเพิ่งถามว่าทำไมแผนถึงล่ม ให้กลับไปที่คำถามแรกสุดว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร การกลับไปที่เป้าหมายจะทำให้เรามีอิสระที่จะมองหาแผนใหม่ที่อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ เคล็ดลับที่สอง ทำ checklist รายสัปดาห์ครับ จี พี เอส ที่ดีจะคอยเช็คสภาพการจราจรอยู่เสมอ เราก็ควรทำเช่นนั้นกับแผนของเราครับ ลองใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในบ่ายวันศุกร์หรือวันอาทิตย์ เพื่อเทียบแผนกับความเป็นจริง แล้วถามสองคำถาม หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมา อะไรได้ผล อะไรไม่ได้ผล สอง จากข้อมูลนี้ สัปดาห์หน้าเราควรจะปรับอะไรเล็กๆน้อยๆบ้าง นี่คือการหาเส้นทางใหม่ของคุณในทุกๆสัปดาห์ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณยังคงมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้องครับ ความแข็งแกร่งของคุณไม่ได้อยู่ที่แผนการที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่อยู่ที่ความเร็วในการปรับตัวเมื่อแผนนั้นใช้ไม่ได้ผล ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ขอให้คุณพร้อมที่จะพูดคำว่ากำลังคำนวณเส้นทางใหม่ให้กับตัวเองเสมอ เพราะนั่นคือเสียงของความสำเร็จในโลกยุคใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ